สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ PumdooZa Channel กับพี่ปูค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ปูมาพูดถึงคุณสมบัติและก็เกณฑ์ของตำรวจพิสูจน์หลักฐาน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะ เป็นสายสอบสุดท้ายนะคะ พี่ปูได้ทำโพสต์ไว้แล้วนะคะ ว่าสอบวิชาอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดจริงๆจังๆกันดีกว่าค่ะ ประกาศสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเรื่องรับสมัครและสอบแข่งขันบุคคลภายนอก ผู้มีวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือเทียบเท่า เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสายงานอำนวยการและสนับสนุนสายงานวิทยาการ โดยวิธีการสอบแข่งขันโดยตำแหน่งนี้นะคะ และอัตราที่เปิดสอบจะเป็นตำแหน่งผู้บังคับหมู่ กลุ่มสายงานอำนวยการและสนับสนุนสายงานวิทยาการ ในสังกัดสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ จำนวน หนึ่งร้อย อัตรา โดยเรียกชื่อย่อสายนี้ว่า พฐสามหก คุณสมบัติทั่วไปและคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งของผู้สอบแข่งขันที่ได้รับบรรจุแต่งตั้งในครั้งนี้ หนึ่ง จะต้องไม่มีลักษณะต้องห้าม อย่างเช่นพวกโรคต่างๆ ความสูง รอยสัก หรือว่าเป็นอาการผิดปกติที่สามารถมองเห็นได้น้องสามารถดูได้ในภาคผนวกกอไก่และขอไข่นะคะ สอง ค่ะ เป็นบุคคลภายนอก เพศชายหรือเพศหญิงสาม อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี และไม่เกิน สามสิบห้า ปี โดยนับแบบวันชนวัน ผู้ที่สมัครได้จะต้องอยู่ระหว่างวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในกรณีที่เป็นเพศชายนะคะ ความสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซน และมีรอบอกไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรส่วนเพศหญิงนะคะ จะมีความสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ข้อ ห้า สำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษานะคะ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือมหก หรือ ปวช นะคะ หรือเทียบเท่านะคะ ต้องได้รับการอนุมัติ ภายในวันสุดท้ายของการรับสมัครก็คือในวันที่ หก พฤศจิกา พูดง่ายๆ คือน้องต้องจบก่อน หก พฤศจิกา สองห้าหกหก นะคะ ถึงจะสมัครได้ และวุฒิที่จะใช้ในการสมัครสอบนะคะ ทางกพจะต้องรองรับด้วยนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ น้องไม่สามารถใช้วุฒิที่สูงกว่ามาสมัครได้นะคะ อย่างเช่น จบปวส จบปริญญาตรี ไม่สามารถนำวุฒินั้นมาสมัครได้นะคะ ต้องใช้เป็นวุฒิมหกหรือเทียบเท่าเท่านั้นนะคะ ข้อที่แปด สำหรับใครที่เป็นข้าราชการตำรวจนะคะ อยากจะสมัครแข่งขันในรอบนี้จะต้องลาออกก่อนวันสมัครนะคะ ถึงจะสมัครได้ ข้อที่เก้า ผู้ที่เคยทำการทุจริตในการสอบเข้าราชการไม่มีสิทธิ์สอบตามประกาศนี้ค่ะ และข้อที่สิบนะคะ ทุกๆคนที่สมัครจะต้องยินยอมให้ตรวจค้นหาเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อนำ ไปใช้หรือเปิดเผยข้อมูลในการพิจารณาคุณสมบัติในการเข้ารับราชการเพื่อประกอบในการพิจารณานะคะ มาดูในส่วนวิชาที่ใช้ในการสอบแข่งขันกันบ้างค่ะ ในการสอบครั้งนี้นะคะ จะเป็นแบบปรนัย สี่ ตัวเลือก หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน มีเวลาในการทำข้อสอบ สาม ชั่วโมงค่ะ รายละเอียดวิชามีดังนี้นะคะ หนึ่ง ในภาคความรู้ความสามารถทั่วไป จะมีคะแนนเต็มอยู่ สี่สิบ คะแนนนะคะ จะประกอบไปด้วย สอง วิชาก็คือวิชาความสามารถทั่วไป ยี่สิบ คะแนน วิชาภาษาไทย ยี่สิบ คะแนนค่ะ ในรอบนี้วิชาความสามารถทั่วไปนะคะ จะเกี่ยวกับการ ทดสอบความรู้ความสามารถในการคิดเชิงเหตุผล โดยใช้ข้อมูลหรือปัญหาทางสังคม หรือทางเศรษฐกิจหรือทางอื่นที่เหมาะสม การคิดเชิงเหตุผลจะประกอบด้วยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ อุปมาอุปไมย อนุกรม และมิติสัมพันธ์ ในวิชาภาษาไทยค่ะ จะทดสอบความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาและความเข้าใจภาษา ได้แก่ทักษะการใช้ภาษาด้านการอ่าน การเขียน และการสื่อสารอย่างมีวิจารณญาณ การใช้ถ้อยคำ สำนวน การใช้คำให้ตรงกับความหมาย กฎเกณฑ์ และความนิยม การเลือกใช้ภาษาในงานเขียนรูปแบบต่างๆ การจับใจความ วิเคราะห์ความ สรุปความ ตีความจากข้อความสั้นๆ หรือจากบทความ สอง ในภาคความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง คะแนนเต็ม หนึ่งร้อยสิบ คะแนน ประกอบด้วย หนึ่ง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยงานสารบรรณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จำนวน สามสิบ ข้อ รวมที่แก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะคะ สอง ความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และคอมพิวเตอร์เพื่อสำนักงานจำนวน สี่สิบ ข้อ จะประกอบไปด้วย การทดสอบความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ได้แก่ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ การสื่อสารข้อมูลและเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้น และทดสอบความรู้เกี่ยวกับทักษะพื้นฐานในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำนักงาน เช่น Microsoft Word Microsoft Excel Microsoft PowerPoint ทักษะการสื่อสารข้อมูลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และโซเชียลมีเดีย และเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ สาม กฎหมายที่ประชาชนควรรู้จำนวน ยี่สิบห้า ข้อ จะทดสอบเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันที่ประชาชนควรรู้ สี่ ภาษาต่างประเทศ วิชาที่ใช้คือภาษาอังกฤษจำนวน สิบห้า ข้อ จะประกอบไปด้วย reading นะคะ การอ่านเพื่อจับใจความ ได้แก่การแปลความ ตีความ จับใจความ วิเคราะห์ความ หารายละเอียดและสรุปความ สอง คำศัพท์นะคะ vocabulary แล้วก็มีพวก grammar นะคะ ประกอบไปด้วยโครงสร้างประโยค หลักไวยากรณ์ มีการสนทนานะคะ conversation อยากจะบอกว่าขอบเขตทุกวิชานะคะ จะใช้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันเท่านั้น สำหรับเกณฑ์นะคะ ก็คือต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองหมวดวิชาที่พูดมานะคะ ในภาคกอไก่นะคะ ในความสามารถทั่วไปจะต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ คะแนน และในภาคขอไข่นะคะ ภาคความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง ต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า หกสิบหก คะแนนนะคะ ถึงจะผ่านการสอบในรอบนี้ และเรียงลำดับคะแนนสอบมานะคะ ส่วนใครที่ผ่านสองภาคนี้นะคะ ก็จะไปเจอภาคความเหมาะสมกับตำแหน่ง คือการสอบสัมภาษณ์ ในการสอบสัมภาษณ์รอบนี้นะคะ จะมีคะแนนด้วย ยี่สิบ คะแนนด้วยกันนะคะ หัวข้อในการสอบสัมภาษณ์นะคะ จะมี สี่ หัวข้อค่ะ หนึ่ง บุคลิกภาพ ท่วงทีวาจา และก็การควบคุมอารมณ์ สอง คุณธรรม จริยธรรม สาม ปฏิภาณไหวพริบ สี่ ทัศนคติต่ออาชีพตำรวจนะคะ แล้วก็ภาคคอควายหรือในการสัมภาษณ์เนี่ย ก็ต้องได้ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ จาก ยี่สิบ คะแนนก็คือต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า สิบสอง คะแนนด้วยนะคะ
ได้ทราบถึงวิชาทั่วไปและก็คุณสมบัติแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ วันที่ สิบหก นี้จะเริ่มรับสมัครเป็นวันแรกแล้ว แล้วอย่าลืมไปเลือกที่นั่งสอบด้วยนะคะ ถ้าลืมเลือกที่นั่งสอบ เดี๋ยวสนามสอบเขาจะเลือกให้เราอัตโนมัตินะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ